Anime World Tower Defense คลิปนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูตัวจาก Battle Pass ในเลเวลที่ 20 กันครับ เจ้าตัวนี้เลยครับทุกคนนาโอบิโตะเซนอิง ให้ดูแค่นี้พอครับทุกคนเผื่อในอนาคตผมทำคลิปเกี่ยวกับมันนะ ผมจะได้ไม่ต้องไปหาวิดีโอให้มันเยอะกว่านี้นะครับผมอ่ะก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วไปดูที่ stat พื้นฐานกันก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะไปดู skill แล้วก็ damage ทั้งหมดนะนาโอบิโตะตัวนี้ครับทุกคนอยู่ในระดับ UR+ นะครับผมทำได้แค่กรอบเงินนะครับทุกคนไม่สามารถทำกรอบทองได้นะเพราะว่าเป็นตัวประกอบมาดูกันที่ stat ครับทุกคน112 109 85 นะครับ มาดูกันที่ category นะทุกคน category ที่ใช้งานได้จริงๆ มีอยู่ 3 อย่างหลักๆ นะครับผม Hypersonic Spirit Warrior แล้วก็ Swift and Deadly นะครับผมที่ใช้งานได้นะ เจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Critical นะครับผม Skill Leader ครับทุกคนบวก Hypersonic ATK 100%เท่านั้นนะครับผมไม่เหมาะกับการเป็น Skill Leader ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมาดูที่ stat นะทุกคน Attack 4,700ครับ Speed อยู่ที่ 6 DPS อยู่ที่ 700 แรงอยู่ที่ 54 คอร์สอยู่ที่ 1,500 นะครับผมเป็นตัวกลางๆที่ดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันที่ damage แล้วก็ skill ทั้งหมดในเกมดีกว่าครับ มาดูกันที่โมเดลครับทุกคนโมเดลก็จะมีเอฟเฟกนะเสียดาย เจ้าตัวนี้ต้องซื้อ Battle Pass นะครับผมถึงจะมี cosmetic นะ ถ้าใครซื้อ Battle Pass น่าจะมี cosmetic ที่มันมีแสงออร่าแบบนี้นะครับ แล้วมาดูกันที่ damage และการโจมตีนะครับผมการโจมตีแรกครับทุกคน โอ้ยซาเดวิทานทุกคนจากกลวิกลจริตทุกคน 2077 โอ้ถ้าโจมตีสวยมากเลยนะครับผมมาดูกันที่ damage ครับทุกคน damage อยู่ที่ 1,000 นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ติด skill leader ATK 120% นะครับทุกคนแล้วก็ critical เนี่ยอยู่ที่ 14%นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะอ่ะการโจมตีถัดไปครับทุกคนมีไหมมีนะครับ Flame Impact ครับทุกคนจาก Circle AOE นะครับเป็นลาย AOE นะ เอา <laughs> ทำไมการโจมตีมันดูกระจอกกันเลยทุกคนต่อยหน้าต่างนะครับผมเจ้าตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าในการ์ตูนมันเป็นยังไงนะครับผมว่าตั้งแต่โกโจโดนผนึกผมก็ไม่ได้ดูเลยนะครับการ์ตูนมันกากชิบหาย ภาพอย่างเผาเลยทุกคนผมไม่ค่อยชอบภาคนี้เลยอะภาค 2 ภาพเผามากเลยนะครับ damage ครับจะอยู่ที่ 67,000 นะครับอัตรา critical จะอยู่ที่ 56%เลยนะครับทุกคนครึ่งหนึ่งเลยนะแต่ถือว่าเยอะไหมผมว่ามันก็ไม่เยอะอัตราคีถือว่าน้อยมากเลยนะครับ 50% นะการโจมตีถัดไปมีไหมครับมีครับทุกคน 24 Flame Dash ครับโอ้ยจากลาย AOE เป็น Full AOE ครับทุกคนเอ้ยเจ้าตัวนี้ค่อนข้างดีแล้วก็การโจมตีค่อนข้างสวยนะทุกคน อัตรา critical จะอยู่ที่ 68% อันนี้ยังอัพไม่เต็มนะครับต้องรอมันอัพเต็มก่อนแต่ การที่มันโจมตีเป็น Full AOE นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะไปใช้ไต่หอคอยได้นะครับ damage จะอยู่ที่แค่100,000เท่านั้นนะครับ 89,000 นะทุกคนอัพให้มันเต็มเลยครับ อัตรา critical จะอยู่ที่ 72% นะครับผม damage จะอยู่ที่ 24,000 นะทุกคน แล้วก็ตีตัวแอร์ได้ด้วยนะครับเอ้ย ก็โอเคนะทุกคนไม่ถือว่าแย่นะครับผมเพราะว่ามันเป็น Full AoE ถ้าไม่ใช่ Full AoE น่าจะไม่ว้าวไปกว่านี้นะครับผมสามารถวางได้แค่ 3 ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา buff ไอจังเข้าไปนะครับ buff ไอจังเข้าไปครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 555,000เหรอ มันก็เป็นตัวกลางๆนะทุกคนมัน critical เยอะมากเลยนะครับผมแต่เรื่อง damage อะทุกคน damage มันถือว่าน้อยไปมากๆเลยนะครับผมไปใช้เจ้าพวกโซโลหรือไม่ก็นานามิดีกว่านะครับผมนานามินี่ damage ตั้ง 600,000 เลยนะทุกคน นี่ก็น่าจะคงประมาณนี้นะครับผมสำหรับนาโอบิโตะนะทุกคนตัวประกอบจาก Battlepass ไม่ได้มีอะไรที่มันว้าวมากเลยนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับคลิปสั้นๆ เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตเลยเดี๋ยว อัปเดตน่าจะใกล้มาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตเกี่ยวกับอัปเดตหน้าดีกว่านะครับผมมันจะได้มีอะไรทำมากกว่านี้นะโอเค คลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับผมก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากๆครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย